สวัสดีครับผม สำนักข่าวย่องตอดวันนี้จะพาไปตอดแถวช่องจอมครับ วันสองวันนี้นะครับ คงจะได้ดูข่าวได้เห็นข่าวนะครับ เรื่องของแท็กซี่เขมรประท้วงที่ช่องจอมมา สื่อมวลชนเขมรก็ด่าไทย สื่อมวลชนไทยก็ด่าเขมร <laughs> สื่อมวลชนไทยบางคนก็มั่วนะครับ เพจบางเพจไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับ ยูทูบเบอร์บางคนก็มั่ว ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะ ก็พูดตามเขาบอกว่าคนในท้องถิ่น เขาบอกว่าคนในพื้นที่บอกว่ามาอย่างนี้อย่างนี้ ก็เลยพูดมั่วๆส่งเดชไป วันนี้ผมนี่แหละครับ ตัวจริงเรื่องกัมพูชาเนี่ย 11 ปี 12 ปีแล้วนะครับ ถ้าจะนับไปตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2012 ตอนนี้คริสตศักราช 2023 นะ เขมรเขาจะนับเป็นคริสตศักราชนะ ซึ่งผมลงไปเขมรเนี่ย 10 กว่าปีเนี่ย ผมข้ามด่านช่องจอมไปโอเสม็ดนี่ แท็กซี่ในโอเสม็ดนี่แทบจะทุกคันนี่ผมรู้จักหมดแหละ ไม่ใช่รู้จักหมดแหละ <laughs> แทบจะทุกคัน แทบจะทุกคันคือรู้จักผม เพราะผมไปบ่อย ขึ้นแท็กซี่บ่อยมาก วันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับว่าแท็กซี่เขมรเป็นยังไง แท็กซี่เขมรกับแท็กซี่ไทย แท็กซี่ไทยก็มีป้ายเนาะ มีทะเบียนว่าแท็กซี่ แต่แท็กซี่เขมรเนี่ย มันก็เหมือนรถเก๋งเราทั่วๆไปป้ายดำนี่แหละ แต่เขาเอามาขับรับจ้างนะครับ เอามาขับรับจ้าง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นรถที่มีสมรรถนะดีๆทั้งนั้น เกียร์ออโต้ คัมรี่ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทำไมเขาถึงใช้รถเหล่านี้ เพราะว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมมาก และก็เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้สะดวกตรงที่มันไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็บรรทุกได้นี่ ความสามารถพิเศษของแท็กซี่กัมพูชาก็คือ บางทีเนี่ยนั่งข้างหน้าเนี่ยนะครับ สามารถนั่งได้ถึงสี่คนนะครับ <laughs> ข้างคนขับขวาสองคนเบียดกัน ด้านซ้ายอีกหนึ่งคน คนขับเอียงตัวนิดหน่อย 180 กิโลจากโอเสม็ดไปถึงเสียมเรียบนี่ ผมก็เคยนั่งเคยเห็นมาแล้วนะครับ อัตราค่าบริการถ้านั่งข้างหน้าคนเดียว คู่กับคนขับเนี่ยก็คือ 50,000 เรียลนะครับ ประมาณ 500 บาท แต่ถ้านั่งเบียดเบียดกันข้างหลังสี่คนนะครับ นะ ก็คนละ 20,500 เรียลนะ ประมาณ 250 บาท อันนี้คืออัตราค่าบริการของแท็กซี่กัมพูชานะครับ ทีนี้ที่ว่าเขามีการปิดด่านประท้วง <laughs> บอกว่าไม่ให้แท็กซี่เขมรเข้า นะ เพราะว่าจะทำให้เสียผลประโยชน์นะ เสียผลประโยชน์ของใครอย่างไร เสียผลประโยชน์แบบไหน ผมได้ยินเพจบางเพจเขาพูด เพจไทยอ่ะ เขาบอกว่า เนี่ย แท็กซี่เขมรข้ามมา แล้วก็เก็บแค่คนละ 100 บาท จะไปไหนก็ไปได้ทั่วประเทศ ไปกรุงเทพ ไปที่ไหนยังไงก็แล้วแต่ ไปได้หมดเลย พาคนเขมรคนละ 100 บาทเนี่ย ไปทั่วเลย <laughs> ผมฟังแล้วผมก็ขำเนี่ย คนในท้องถิ่นในพื้นที่เขาบอกผมมาอย่างนี้นะครับ นี่เพจบางเพจเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ยูทูบเบอร์บางสำนักเขาว่าอย่างนั้นนะ เรามาทำความเข้าใจกับแท็กซี่เขมรก่อนนะครับ เมื่อกี้ทำความเข้าใจแล้วเนาะว่า นะครับ คือการที่แท็กซี่เขมรข้ามมาเนี่ย เขาไม่ได้ข้ามมาแล้วรับ 100 บาท แล้วพาไปทั่วประเทศ <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เนี่ย แท็กซี่เขมรเวลาข้ามเข้ามาเนี่ย แทบจะ 100% เขาไปไหนครับ ถ้าไปสุรินทร์ก็ไปสุรินทร์รวมแพทย์ ที่เขานิยมก็คือไปสุรินทร์ ไปอุบล ไปโคราชนะครับ ไปเพื่อจะไปหาหมอ แต่ก่อนนี่เขาจะนิยมมาสุรินทร์มาก แต่เดี๋ยวนี้บางส่วนเขาเริ่มไปที่อุบลนะครับ เริ่มไปที่อุบลนะ ความนิยมนะ ทีนี้เวลาเขาข้ามมาเนี่ย มันไม่ได้ว่าไปได้ทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีใบอนุญาตผ่านแดนมา คล้ายๆ border pass ซึ่งจะไปได้เฉพาะในจังหวัดที่ติดต่อกันหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะไปไกลกว่านั้น ก็ต้องทำพาสปอร์ตรถนะ แต่ถ้ามาในพื้นที่อย่างสุรินทร์อย่างเงี้ย เขาก็จะใช้ border pass ในการข้ามแดนมานะครับ ทีนี้ถามว่าใครเสียผลประโยชน์ คนเสียผลประโยชน์ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องกับรถตู้ที่ช่องจอมนี่แหละ ถ้าจะเสียผลประโยชน์ และถามว่าผลประโยชน์ของคนกลุ่มหนึ่งกับผลประโยชน์ของคนทั้งจังหวัด ของคนในอีสานใต้หลายจังหวัดเนี่ย แบบไหนมันคุ้มกว่ากัน เพราะว่าการที่เขามาสะดวกสบายเนี่ย เขามาหาหมอ หาหมอเสร็จ เขาก็ไปบิ๊กซี ไปโลตัส ไปแมคโคร ไปซื้อของ แวะกินข้าว แวะซื้อผลไม้ ชาวบ้าน พ่อค้าแม่ค้าได้ประโยชน์ คุณหมอได้ประโยชน์ ห้างได้ประโยชน์ หอพัก รีสอร์ท โรงแรมได้ประโยชน์ จะเห็นว่าได้ประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะครับ แล้วถ้าเราไปปิดด่าน บอกว่าไม่ให้แท็กซี่เขมรมา ก็ลองดูสิครับ เนี่ย แค่โควิดเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นการที่เขาข้ามเข้ามาเนี่ย ประโยชน์มันเกิดขึ้นกับคนหมู่มากในประเทศไทย และเราได้เปรียบนะครับ เราได้เปรียบดุลการค้า ได้เปรียบอะไรหลายๆ อย่าง เพราะว่าการที่เขามาเนี่ย มันสะดวกสบายเขาก็มา แต่ถ้าเขาไม่สะดวกสบาย เขาอาจจะไม่มาไทย เขาอาจจะไปหาหมอที่เวียดนามก็ได้ เพราะการที่เขามาเนี่ย เขานิยมมาที่สุดคือมาเมืองไทย คือเรื่องของสาธารณสุขของเราเนี่ย มันดีกว่าเขา เขาก็เลยนิยมมาเมืองไทย แต่การไปเวียดนามเนี่ย ใกล้กว่าซะด้วยซ้ำ ถ้าใครอยู่ในแถบพนมเปญเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางของประเทศเนี่ยนะครับ ในแถบพนมเปญไปปรีเวง สวายเรียง แล้วก็ข้ามไปโฮจิมินห์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางเขาก็สะดวกสบายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามากีดกันแบบนี้ ความเสียหายมันก็จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจโดยรวมของคนในท้องถิ่นนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ผมคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่คงรู้แหละนะครับ เรื่องนี้นะครับ คงรู้คงเข้าใจแหละ ผมคงไม่ต้องไปบอกอะไรท่านหรอกนะครับ แต่ถ้าเกิดไปบ้าจี้ ไปไม่ให้รถแท็กซี่เขมรมานี่ ผมว่าเราเองนั่นแหละจะแย่นะครับ